คองนะครับน้องออม กรณ์นภัสนะครับแล้วก็นักแสดงอื่นๆอีกมากมายนะครับที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับขอให้วันนี้นะครับ ละครเพียงเธอนะครับที่เราจะ on air ในวันที่ 18 นี้นะครับมีเรตติ้งที่สูงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญแล้วนะครับขอให้มีผู้ติดตามทั่วโลกเลยนะครับ เมื่ออธิษฐานเสร็จแล้วนะครับอยากให้คุณดิวนะครับเดินนำเป็นทักษิณาวัตรนะครับขอเบิกทางบนโต๊ะรอบโต๊ะสุวรรณพระพาชัยหน่อยนะครับ พี่นายเดินนำเลยนะครับเดินตามเลยครับเดินสามรอบนะครับวนทักษิณาวัตรสามรอบนะครับก็บอกว่าทำไมเราถึงต้องเดินทักษิณาวัตรนะครับก็บอกการเดินทักษิณาวัตรนั้นเป็นการสักการะบูชานะครับและเทวดาทั้งสามโลกธาตุนะครับที่ได้ปกปักรักษาอยู่ณเมืองมนุษย์เทวดาที่ได้ปกปักรักษาอยู่ณเมืองสวรรค์เทวดาที่ได้ปกปักรักษาอยู่ณเมืองบาดาลนะครับเทวดาทั้งสามโลกธาตุเหล่านี้นะครับจะมาสาธุการให้กับพวกเรานะครับที่เราได้จัดโต๊ะสุวรรณพระพาชัยนี้นะครับเพื่อบวงสรวงนะครับละครเพียงเธอนะครับโดยบริษัทบางกอกอินเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะครับแล้วก็คุณปิ่นกมลมาลีนนท์นะครับเป็นประธานในพิธีและผู้อำนวยการด้วยนะครับ ละสา ธุละสาธุจะพรหมเอ่ย ละสาธุละสาธุจะพรหมเอ่ย ละสาธุละสาธุจะพรหมเอ่ย และข้าตเทพจากเทวดาทั้งหลายเอ่ย และข้าพระเจ้า จะขอ อัญเชิญฝูงเทพ พระยดาเจ้าอีกทั้งเทพเจ้า ในชักกามภพมาจบมาสวรรค์ จะอยู่ในกามภพ จะอยู่ในรูปมหาประภพ จะสิ่งสถิต และอยู่ในพระนครน้อยและเมืองใหญ่ ทั่วทุกงานชนบทนะ ซึ่งสิ่ง สถิตนะปรากฏและอยู่ใน โรงราชพิธีสุวรรณพระพาชัย ในการสักการะบูชา ปูชัยมงคล องค์พระพิฆเนศวร เวลา 9:09 นาที อีกทั้งเทพพยดาเจ้า ที่ได้สิ่งสถิต และอยู่ในห้วยน้อง ของบึงบางแม่น้ำใหญ่ ภัยพุทธา ใจอยู่ในยอมยา ระดา วัน ที่เสมอกันนะก็ดี ไม่เสมอกันนะก็ดี ใช่แต่เท่านั้นเมื่อไรมี อีกทั้งยักษา พญาคุดพญาคนทันและพญา นาคา ถึงเวลาเลิกงามอาจจะยามนี้แล้วจะขออัญเชิญ ท่านผู้ประเสริฐยอดยิ่งกว่ามนุษย์และเทวดาทั้งหลายเอ่ย จะขออัญเชิญท่านเข้ามาประชุมให้พร้อมกัน อย่างสถานเทเงียเทิน นะครับเมื่อครบ3รอบแล้วนะครับเรานำธูปปักที่เครื่องสังเวยได้เลยนะครับเริ่มที่ตั้งแต่ใบสีด้านหน้าก่อนนะครับเป็นใบสีปักชามนะครับเป็นใบสีที่ใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ไล่ปักเครื่องสังเวยได้เลยนะครับที่ละดอกนะครับปักได้เลยนะครับ โอมนะโตกรีสิวันโนหิโบตาลัมบันไดละมักเตเหมสีลุมงโกเชวาเรกอมินิกุตานามักสุสุมโห บิสปิลาสริโอแมนมิเกียมินิเดซลตโมตักินเซโลอาลาฮีนาฮัมตา มักโรบิยะอาโรเฮมยัยัตอวรินอามิน สีคเนสายะนะมหา สีคเนสายะนะมหา สีคเนสายะนะมหาด้วยเถิดพระเจ้าข้า นะครับไล่ปักได้เลยนะครับทั้งผลไม้รากไม้นะครับรวมไปสีต่างๆนะครับก็มีความหมายมากนะครับ ถ้าใครไม่อยากปักที่เครื่องเสวยนะครับก็ปักในกระถางธูปด้านหน้าได้เลยนะครับที่เดียวนะครับหรือว่าที่ด้านพ่อองค์คณีส่วนด้านหน้าเลยนะครับ นะครับเวลาที่เราปักไปเราก็อธิษฐาน นะครับขอให้ ละครเรื่องนี้นะครับเพียงเธอเรื่องนี้นะครับดังนะครับทั่วโลกไปเลยนะครับไม่เฉพาะอยู่ในเอเชียนะครับทีนี้ให้ดังทั่วโลกไปเลยนะครับมีผู้ติดตามมากๆนะครับให้ดังเป็นประหลอดแตกไปเลยนะครับ แล้วก็ผู้ใดพบเห็นนะครับหรือได้ดูละครเรื่องนี้นะครับก็ขอให้รักทุกคนนะครับเมตตากับน้องๆนักแสดงทุกคนเลยนะครับ นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากคุณปิ่นกมลมาลีนนท์นะครับหรือว่าคุณดิวนะครับผู้อำนวยการนะครับเป็นประธานในพิธีด้วยนะครับแล้วก็คุณสรวดีนะครับวงศ์สมเพชรนะครับผู้กำกับการแสดงหรือว่าพี่นายที่เรารู้จักกันนะครับในบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะครับแล้วก็มีดารานักแสดงนะครับคุณหลิงหลิง คองนะครับคุณออม กรณ์นภัสนะครับคุณเข็มอัปสรนะครับคุณนิสาชนนะครับคุณภาสวิชญ์นะครับคุณมาริลินนะครับคุณธันชนกนะครับคุณสุพจน์นะครับหรือว่าพี่ลิฟที่เรารู้จักกันนะครับคุณอภินันท์นะครับคุณมยุรินทร์นะครับคุณกิตการนะครับ แล้วก็คุณธิดารัตน์นะครับคุณพิรกิจนะครับคุณพิมพลอยนะครับและนักแสดงอีกหลายๆท่านนะครับที่มาร่วมนะครับพิธีบวงสรวงในสถานที่นี้นะครับ
กดดันแล้วสูงได้แค่นี้จริงๆครับพี่
นะครับเดี๋ยวว่าตามนะครับ ท่องนะโมสามจบพร้อมๆกันก่อนนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมพระชัยมังคลัง ภูมิเทวนัง สักการะวันทนานัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง โภชนานัง
ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับ
สารีนัง อุทกังวรัง อาคาชันตุ หิตายะ สุขายะ สันติอุเทวนัง เตปิตุมเห